สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราในรายการบูรพาพาเพลิน ดิฉันปุ้ยนางสาวปุณดาสมบัติธีระค่ะ
ดิฉันหนึ่งนางสาวนันทพรบึ้งสลุงค่ะ
เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะปุ้ย
วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมภาคตะวันออกค่ะ
ใช่ค่ะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง งั้นอยากรู้สิตามเรามาเลย
ตามเลยค่ะ
เอ๊ะ เราลืมอะไรหรือเปล่า
ลืม อ๋อ จะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ ถ้าไม่รู้จักผู้อำนวยการศูนย์ก่อนค่ะ
งั้นเราไปทำความรู้จักกับผู้อำนวยการศูนย์กันดีกว่านะคะ ตามเรามาเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็ผมชื่อนาย Wiwattana ArroB นะครับ เป็นผู้อำนวยการศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรม ภาคตะวันออกนะครับ ศูนย์ของเราแบ่งทั้งหมดเป็น ห้า ฝ่ายด้วยกันนะครับ ฝ่ายแรกก็คือ ฝ่ายสำนักงานเลขานุการนะครับ ฝ่ายที่สองก็คือฝ่ายพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศนะครับ ฝ่ายที่สามก็คือฝ่ายบริการสารสนเทศครับ ฝ่ายที่สี่ก็คือฝ่ายโสตทัศนศึกษานะครับ ฝ่ายที่ห้าก็คือฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววนิดาบุรินทราภิบาล เจ้าหน้าที่ฝ่ายโสตทัศนูปกรณ์ มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบงานเกี่ยวกับการให้บริการติดตั้งโสตทัศนูปกรณ์ในห้องต่างๆของศูนย์ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวลาพัสยาศรีสุทธิ ฝ่ายพัฒนาทรัพยากรค่ะ หน้าที่ของฝ่ายเรานะคะ ก็จะดูแลพัสดุภัณฑ์ที่มีในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวณัฐพรจันทา อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ มีหน้าที่ดูแลให้บริการข้อมูล ศูนย์การเรียนรู้ของเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
ค่ะ และนี่นะคะก็คือส่วนแรกนะคะของศูนย์การเรียนรู้เรานะคะ ก็จะเป็นแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ภาคตะวันออกค่ะ ศูนย์การเรียนรู้เรานะคะก็จะแบ่งออกเป็นตำบลอำเภอต่างๆของจังหวัดชลบุรีค่ะ
ส่วนในส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นวิถีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของดินแดนภาคตะวันออก ในยุคประวัติศาสตร์ก่อนสมัยสยามประเทศนะคะ ก็จะมีวัฒนธรรมของทวารวดี ดินแดนโพ้นทะเลแล้วก็อาณาจักรเขมรค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมภาคตะวันออก เป็นแหล่งการเรียนรู้ประเภทสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นโดยชาวบ้านในชุมชน หรือเป็นแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ประเภทวัตถุและอาคารสถานที่ ซึ่งก่อให้เกิดการเรียนรู้ของกลุ่มเป้าหมาย อยู่ในความควบคุมของสำนักงานศิลปะและวัฒนธรรมร่วมสมัย ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมภาคตะวันออก มีทรัพยากรที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้คือ การจัดแสดงนิทรรศการของมนุษย์เกี่ยวกับการดำรงชีวิต ความเป็นอยู่ของมนุษย์ในสมัยนั้น มีการแบ่งประเภทแสดงของแหล่งการเรียนรู้โดยต้องคำนึงถึง สิ่งที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้เป็นสำคัญ วิถีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมบนแผ่นดินตะวันออก ในยุคประวัติศาสตร์ก่อนสยามประเทศ บริเวณภาคตะวันออก นับเป็นดินแดนที่มีการติดต่อทางทะเลกับบ้านเมืองภายนอก มาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย สืบเนื่องต่อมาในสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น ตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง อันเป็นผลมาจากการติดต่อสัมพันธ์กับวัฒนธรรมจากภายนอก โดยเฉพาะอินเดีย มีการผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่น เกิดเป็นกลุ่มบ้านเมืองที่มีการพัฒนาการร่วมสมัยกับกลุ่มบ้านเมืองในวัฒนธรรมทวารวดี ในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และในบริเวณที่เป็นประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน ดังปรากฏการหลักฐานทางโบราณคดี ทั้งโบราณสถานและโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก ในภาคตะวันออก ซึ่งดินแดนที่มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมคือ อาณาจักรเขมรโบราณและวัฒนธรรมทวารวดี แหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีความสำคัญในฐานะที่แสดงถึงหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของชุมชนโบราณ บริเวณชายฝั่งทะเลที่สะท้อนภาพความเป็นอยู่ และวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ค่ะ และเราก็เดินมาถึงจุดส่วนสุดท้ายของศูนย์การเรียนรู้ของเราแล้วนะคะคุณหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ ส่วนสุดท้ายของศูนย์การเรียนรู้เรานะคะ ก็จะเป็นของชนต่างวัฒนธรรมในชุมชนภาคตะวันออกค่ะ
ในส่วนนี้นะคะก็จะมีของชอง จีน ยวน แล้วก็ไทยมุสลิมค่ะ การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมภาคตะวันออก เป็นแหล่งการเรียนรู้ประเภทสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยชาวบ้านในชุมชน หรือเป็นแหล่งทรัพยากรเรียนรู้ประเภทวัตถุและอาคาร สถานที่ ซึ่งก่อให้เกิดการเรียนรู้ของกลุ่มเป้าหมาย เหมาะกับการเรียนการสอนของกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กลุ่มสาระศิลปะ และกลุ่มสาระการงานอาชีพ ชนต่างวัฒนธรรมในภาคตะวันออก ได้ย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในภาคตะวันออก ได้แก่ คนชอง คนจีน คนยวน คนลาว และไทยมุสลิม คนชอง เป็นชนพื้นเมืองกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งรกรากอยู่ในเขตป่าภาคตะวันออก จังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด ชอบอาศัยอยู่ตามป่าเขาที่ราบระหว่างหุบเขาซึ่งเป็นป่าทึบ คนจีนเข้ามาตั้งรกรากอยู่ในภาคตะวันออก ตั้งแต่อยุธยาสืบเนื่องถึงสมัยรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะเมืองท่าชายทะเล ชาวจีนเป็นผู้มีบทบาทสำคัญทางเศรษฐกิจการค้า การประมง คนยวน สมัยรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ กลุ่มชาวยวนได้อพยพเข้ามายังดินแดนประเทศไทยครั้งใหญ่และได้ตั้งถิ่นฐานกระจายกันออกไป คนลาว ดินแดนภาคตะวันออก ตั้งแต่เขตนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ไปยังชลบุรีนั้น ชุมชนบ้านเมืองส่วนใหญ่เกิดจากการกระจายตัวของพวกลาว
วันนี้เป็นไงบ้างคะพี่หนึ่ง
โอ้ยเป็นการเยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรมเรียนรู้ที่สุดยอดมากเลยค่ะ เพราะว่าข้างในนะคะจัดนิทรรศการได้เหมือนจริงมากเลยค่ะ โดยเฉพาะหุ่นนะคะปุ้ย เหมือนจริงมาก
ใช่กลัวมากเลย
น่ากลัว ตกใจ
<laughs> ตกใจมาก
ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เดินทางมายังไงคะ
ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมภาคตะวันออกนะคะ ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีนี่เองค่ะ
ใช่ค่ะ เดินทางมาใกล้กันแค่นิดเดียวเองนะคะ เพื่อนๆนิสิตที่อยู่ในมอนะคะ ก็สามารถมาเรียนรู้ได้ค่ะ ในศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการบูรพาพาเพลินนะคะ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย